สามเณรนักบวชทั้งหลาย ถ้าบ่มีการฝึกหัดปฏิบัติกรรมฐาน นะก็เป็นอันว่าบ่มีค่าหยัง ศาสนานี่อยู่ได้เพราะว่ากรรมฐาน เออนั่นคือรากเหง้าของศาสนาอยู่แล้ว การทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานอันนั้นแหละคือรากเหง้าของศาสนา เออ ถ้าหม่องใดบ่มีกรรมฐานก็เป็นอันว่าบ่มีค่าหยังเลยบ่ต่างจากชาวบ้าน นะหม่องนี้เฮาจึงเน้น เน้นการฝึกหัดปฏิบัติ กรรมฐานนั่นเอง สิเป็นแบบใดก็สร้างขอให้ปฏิบัติเถอะในกรรมฐานนั่นแหละคือคุณค่าของ พุทธศาสนานั่นแหละคือคุณค่า ของคำว่าภิกษุสามเณร นอกนั้นก็บ่ต่างจากชาวบ้านเดียวกัน ยังมีการซื้อหวยบอกหวย เออเล่นไพ่กินเหล้าเมายา นะ แล้วก็งมงายอะไร งมงายเกี่ยวกับพวกไสยศาสตร์มนต์ดำอันนั้นอันนี้จังซี่ อันนั้นบ่ได้เกี่ยวกับพุทธศาสนาเด้ พุทธศาสนาเป็นศาสตร์เป็นความรู้ของผู้รู้ ผู้รู้จะต้องบ่เฮ็ดให้ผู้อื่นเสียหายชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งการหลอกลวง ผู้รู้ชี้ทางเพื่อให้พ้นทุกข์เท่านั้นเด้ จังว่าเบิดค่า ในความเป็นภิกษุสามเณร เบิดค่าแต่ว่ามีกรรมฐานแน่นอนเลยล้านเปอร์เซ็นต์เลย ที่อยู่ได้ก็เพราะว่ามีพระกรรมฐานเท่านั้นที่ทรงไว้สืบไว้ได้ เท่าปัจจุบันนี้ เห็นว่าบ้านใดบ้านใดก็มี วัดละคนวัดละคน บ่ว่าองค์เด้ ถ้าบ่มีการปฏิบัติละเอิ้นว่าคน ถ้ามีการปฏิบัติอยู่เออ ในศีลในสมาธิในปัญญาในอธิจิต อธิศีลและอธิปัญญาอยู่นั่นเอิ้นว่าองค์อยู่ เรียกว่า มันหาคุณค่า ของความเป็นพุทธศาสนาบ่ได้แล้ว ฉะนั้นมองพวกเฮานี่จังเน้นการปฏิบัตินะเฮาเน้น ปฏิบัติจิตเจ้าของเองนั่นแหละ ปฏิวัติใจของเจ้าของเองแหละที่มันเคยชินในความอยากได้ดีมีเป็นมาก่อน เฮาจึงชี้ ชี้ลงให้มันเห็นโลดคำว่าบุญแปลว่าหยัง บุญคือความรู้สึกแบบใด ทานกับทานเพื่อหยังเพื่อ ทานดับทุกข์ศีลรักษาผู้อื่นนะ ภาวนาเด้ภาวนาหาหยังเนี่ย ก็หารากเหง้าของความทุกข์ หารากเหง้าของความเกิด เพื่อสิตัดรากถอนโคนมันขึ้นมานี่แหละจึงว่าศาสนาเฮา ที่อยู่ได้ ก็เพราะว่ามีพระกรรมฐานนั่นเองแต่ว่ามีกรรมฐานแล้วเป็นว่าบ่มีค่าหยัง บ่ต่างอิหยังดอก เฮาจึงมีการ ปฏิบัติโดยการทรงฌาน เป็นวิธีที่ อยู่บ้านก็เฮ็ดได้คนทั่วไปก็เฮ็ดได้บ่แม่นแต่ภิกษุนักบวช ภิกษุ นักบวชก็ให้เน้นหนักกว่าเก่าอีกมีการออกป่ามีการ เข้าไปตามสถานที่จริงๆของมันเลยคือ ป่าไม้ภูเขาถ้ำเงื่อมผา ที่โล่งที่แจ้ง อันใดก็แล้วแต่ที่มันเป็นตาย้าน เพื่อสิค้นหาความจริงในตัวเองที่ตัวเองกำลังทุกข์วิตกกังวลกับเรื่องใด แล้วก็หาสาเหตุแห่งความทุกข์ทั้งหลายในตัวเอง นี่แหละฐานที่ตั้งของการกระทำก็คือกรรมฐานนี่แหละ เออพวกเขาก็เน้นสติปัฏฐานสี่คือกันนี่แหละเพียงแต่ว่าบ่ค่อยเว้าซื่อว่าจังซี่ เออมันสิเป็นโลโก้สโลแกนที่ดู ฟังแล้วก็เออสวยหรูซื่อๆดอก แต่เฮาเอา กับหม่องมาโหลดสังเกตจิตเจ้าของคือมีการบริกรรมภาวนาพุทโธไว้เป็นเครื่องกำกับความคิดเจ้าของ บ่ให้มันออกไปหาฆ่าคน บ่ให้มันออกไปหาฆ่าสัตว์ เออบ่ให้มันออกไปหาหลักของไผ ความหมายเฮาเป็นเป็นหยังจังมีพุทโธนั่นน่ะ ถ้ามันมีพุทโธอยู่แล้วมันก็บ่ออกไปฆ่าไปตีไปทำลายทำลายลักทรัพย์สมบัติผู้ใดตัว นั่นแหละจึงว่าน่ะ วันนี้เฮาคนอยู่บ้านทำการทำงานขับรถอยู่ทำการทำหยังอยู่ก็แล้วแต่มันภาวนาได้เบิดนั่นแหละ จึงเรียกว่าเน้นในการทรงฌานหรือทรงอารมณ์เป็นกุศลนั่นเอง โดยวิธีเพิ่มขึ้นมาอีก ให้ทุกคนมาฝึกหัดเอาในการ จับจุดอุณาโลมหรือเอาอาการปิติมาไว้อยู่ในจุดระหว่างกลางหน้าผาก เออเป็นการ รัดกุมแวดล้อม ผูกมัด บ่ให้ความคิดมันแล่นไปหาฆ่าคน ผู้ใดว่าว่าฆ่าคนวะ ความคิดมาแต่สร้างมาอีหางเด้ยามใดมึงสิตายได้โลดแหละนั่นแหละฆ่าคน เออฆ่าสัตว์สัตว์กับคนคือกันนั่นแหละ จังว่าถ้าเฮาภาวนาได้แล้ว ไว้บ่ว่าท่านว่าได้ดอก ถ้าเฮาภาวนาไว้อยู่จังซั่นคือพุทโธพุทโธพุทโธนี่หนึ่งเฮาบ่ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลยเฮาบ่ไปทำลายทำลายบุค ทั้งคนและสัตว์นั่นแหละให้เสียชีวิตและทรัพย์สินเลยนี่รวมเบิดล่ะ บ่หาอันตรายไปอย่างอื่นก็ได้บ่หาอันตรายไปทั้งหาดอก เออเพราะหัวใจของศีลของมันคือการไม่ทำลายเบียดเบียนทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน เบิดอยู่ในหันล่ะแม่ไปลักกับทรัพย์สินเขาบ่ซั่น นั่นแหละเสียชีวิตบ่ซั่น คือบ่ไปฆ่าผู้นั้นผู้นี้นั่นแหละบ่ไปกินเหล้าเมายาแล้วนี่รวมอยู่ในนี่ ฉะนั้น เวลาใดที่เฮาพุทโธพุทโธพุทโธก็เฮาไปเลยศีลก็อยู่ในหันแล้ว สมาธิก็อยู่ในหันแล้ว บ่แม่นขั้นสุดก็สร้างมัน เออขั้นสุดคืออัปปนาสมาธิอันนี้เป็นคณิกะหรืออุปจาระอันจะเกิดขึ้นของมันเองดอกอันนั้น เออ ในขณะใดที่เฮาพุทโธพุทโธพุทโธศีลก็อยู่หั่นทานก็อยู่หั่น นะสมาธิก็อยู่หั่นปัญญาก็อยู่นี่แหละบ่อยู่ไสละ ในพุทโธคำเดียวนั่นแหละ นั่นแหละอาการปิติต่างๆมันมันก็อยู่ในกันนั่นแหละ เออ ศีล คือการบ่ไปฆ่าคนบ่ฆ่าผู้นั้นบ่ฆ่าผู้นี้ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์นะนั่นแหละศีลก็อยู่หั่นแล้วจึงบอกว่า รวมอยู่ในจิตของเฮาที่ว่าพุทโธนั่นเอง ทานก็อยู่ในหั่นทานกับทานชีวิตผู้อื่นนั่นแหละ มันบ่ไปหาฆ่ากบฆ่าไก่ฆ่าปูฆ่าปลาหรือฆ่าคนดอกนั่น ทานก็อยู่ในหั่น ภาวนาก็อยู่ในนี่ จึงเรียกว่าศีลสมาธิและปัญญามันก็ร่วมๆกันอยู่ในนี่แหละ เราทรงอารมณ์มันมันจับเพิ่มขึ้นมาอีกคือเอาอาการปิตินั่นเอง ถ้าว่าอยากให้มันหายก็ต้อง รักษาให้มันได้จึงเรียกว่าทรงฌานมั่ง ทรงอารมณ์เป็นกุศลมั่งสัพพปาปัสสะกรังกุศลสูปสัมปทามั่ง เออจงคิดถึงแต่สิ่งที่ดีนั่น เออคิดถึงแต่สิ่งที่มันบ่ไปทำลายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินนั่นเอง อย่าไปหาคิดบาปมัน อย่าไปคิดถึงแนวบ่ดีอย่าไปคิดถึงแนวจะฆ่าผู้นั้นแบบสั่งผู้นี้ เรื่องว่าสัพพปาปัสสะสัพพะแปลว่ามากไม่มหาศาลปาปัสสะนี่แปลว่าบาป ความไม่ดีนั่นแหละความที่ทำให้ตัวเองเร่าร้อนกังวลนั่นเอง เออแต่ไปคิดจะฆ่าผู้อื่นกับเจ้าของตัวเราร้อนกังวลนะ ก็คือเก่าแต่แต่ว่าแขกฆ่าผู้ใดแล้วมันจะเอาความเร่าร้อนมาจากไสนะ มันก็ไปหัน แต่จังว่าทุกคนพยายามทรงอารมณ์เป็นกุศลหรือทรงฌาน เอาไว้เป็นวิธีที่ง่ายแล้ว สำหรับว่าเฮาบ่มีเวลามาปฏิบัติเฮาปฏิบัติทางใจเอาเหตุไปนั่นแหละ เอาตามความเหมาะเอาตามความเหมาะสมเอาตามอันกิเลสนั่นแหละ เนาะ กิเลสเท่าท้องฟ้าเนาะเห็นบ่ เออแต่ว่าภาวนาทอปลายเข็มนี่นะ <laughs> เออก็ยังดีกว่าบ่ภาวนาเด้อล่ะ กิเลสเท่าท้องฟ้าภาวนาเท่าปลายเข็ม เออก็ดีกว่าบ่ภาวนาอยู่ดอก จึงบอกว่าเพิ่มเติมเข้ามาอีก ในการจับจุดอุณาโลมหรือทรงฌานนั่นเอง เอาอาการปิติมาเป็นเครื่องยืนยัน เออ ต้องไปเว้าอย่างอื่นล่ะเว้ามันขังกันมาอีกอาการปิตินั่นแหละเอิ้นว่าสมาบัติผลสมาบัติละอาการปิตินั่นนะมันสิปิติแบบใดก็สร้าง มันสามารถรักษาโรคได้พร้อมถ้าเฮ็ดเป็นเด้ เออแม่นเฮ็ดบ่เป็น แม่นแม่นบ่จักวิธีมันก็สร้างขอให้ทุกคนมีอาการปิติเกิดขึ้นในระหว่างกลางหน้าผากให้ได้ มันสิเป็นของมันเองดอกอันรักษาโรคหรือบ่รักษาโรคนั่นนะ เออเว้าเพิ่มเข้ามาอีกซื่อว่ามัน เฮาสิไปเห็นคุณค่าของมันบาดเฮาเจ็บเด้อ แต่ผู้ใดรักผู้ใดฝึกได้แล้วพยายามจะให้มันขาดหาย มือหนึ่งมือหนึ่งให้มันเกิดขึ้นอยู่มากๆบ่อยๆ ทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชิน ทำให้เป็นดุจดังญาณ เออเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วมันสิมีความรู้เกิดขึ้นในหันแหละ ในเจ้าของเองนั่นแหละแนวบ่เคยเห็นก็สิได้เห็น แนวบ่เคยเป็นสิได้เป็นได้ยินได้ฟังนั่นแหละ แต่ว่ามันมีผลมากอยู่ แต่ว่าบ่แม่นเฮ็ดเอาดำมือเดียวคือข้าวเดียวคือบ่เห็นหยังสั่นว่าเออบ่เห็นก็สร้างงงเลย ก็ยังว่าทำให้มากทำให้บ่อย เฮ็ดไปเถอะ เวลานั่นแหละสิ เวลานั่นแหละสิเป็นเครื่องพิสูจน์ของเฮาเอง ว่ามันสิมีดีแบบใด แต่ว่าใน ทั้งเบิดนั่นแหละมันสามารถดึงมาเป็นประโยชน์ได้ทั้งเบิดนั่นแหละ เออแต่คนตั้งมั่นแล้วแต่คนเป็นแล้วนะมันสามารถเคลื่อนอาการปิติที่มันนิ่มๆน่ะนุ่มๆน่ะ เจ็บหม่องใดปวดหม่องใดมันก็ลากไปหม่องหันได้นะ เอาความรู้สึกได้เฮ็ดไป เออความรู้สึกของอาการปิติได้เฮ็ดไป ฝึกเอา อย่ามาคิดเอา คิดเอาบ่ได้ดอกคิดเอามันก็เป็นบ้าประสาทนั่นแหละ ไว้เฮ็ดเอา คิดเท่าใดหังบ่เศร้าคิดแล้วคิดหาหม่องสรุปบ่มีทางแต่มันคิดได้แล้วก็ทุกข์อยู่คือเก่าไหมบ่คือเฮ็ดได้ดิ เฮ็ดได้แล้วบ่ทุกข์เด้ เออถ้ามันเจ็บมันนี่กูก็ดึงมาใส่นี้แน่มันก็เศร้าทุกข์เป็นตัวเศร้าเจ็บไหม เป็นสั่นล่ะทุกข์กายก็เป็นสั่นล่ะเว้ย ถ้าคิดเอานั่นมันสิคิดได้ลงโตบันไดกะสร้างในเรื่องของธรรมะนี่ ทั้งเบิดในพระไตรปิฎกในโลกนี่ คิดได้สรุปได้หาเหตุผลได้โอ้ยอธิบายได้แต่ว่าเจ้าของยังทุกข์อยู่นี่นะ คือว่าดับได้นี่นะเนี่ย คนละเรื่องกันบ่ละบาด คือกันเลยครับ ที่ว่า มีของดีแล้วมีของขลังแล้วมีแนวกันผีมีของหนังเหนียวแล้วแต่ของยังทุกข์อยู่นี่แล้ว เออ เนาะแท็กซี่ มีพระประจำวันเกิดแล้ว ก็คือทุกข์อยู่ มีแขวหมูตันแล้ว ก็คือตายอยู่นั่นนะ เนาะ ก็เพราะว่าหยัง เจ้าของแขวมันตายยังใดแต่มันพอตายมันก็พาแขวมันแล่นหนี เออจะอยากหัวตัวพวกพากันงมง่ายไร้สาระนำแนวจังซี่นั่นนะเออถ้ามันพอตายสิได้มันบอก คือกัน คือพวกเหล็กไหลนั่นแหละเจ้าของเหล็กไหลก็ตายหลายคนแล้วถ้ามีแล้วก็ถูกอยู่นี่นะ จังสั้นแหละ แล้วเฮาธรรมะของเฮาต้องพูดความจริง เฮาเอาธรรมเป็นใหญ่อยู่แล้วบ่เอาใจไผทั้งสิ้น นะ คือเอาธรรมเป็นใหญ่ เว้าเปิดเผยความจริงความจริงเป็นสิ่งบ่ตาย สัจจังเวอมตะวาจาอิหยังสิสู่ความจริงได้ สิ่งที่สู่ได้ทุกอย่างคือสัจจะนั่นแหละคือความจริงเพิ่นจึงว่าสัจจังเวอมตะวาจานั่นเอง นั่นเฮาก็เว้าแต่ความจริงนั่นแหละ ผู้ใดว่าบ่จริงก็เรื่องของเขา เชื่อก็ตามบ่เชื่อก็ตาม ถึงสิมีความเชื่อว่าไม่เชื่อก็ตาม มึงก็หนีบ่พ้นตายดอกนา ถึงสิมีความเชื่อว่าไม่เชื่อว่าสวรรค์นรกมีจริงก็ตามมึงก็ทุกข์อยู่หั่นแหละ เออเนาะยายลม แล้วฝึกหัดไปปฏิบัติไป เออกิเลสเท่าท้องฟ้าเนาะภาวนาเท่าปลายเข็ม <laughs> ทั้งว่า ภิกษุนักบวชทั้งหลาย ถ้าบ่มีภาวนาแล้วบ่มีค่าเด้อ มีเลยล่ะ ทำให้เสื่อมเสีย ในพระวินัยของพระพุทธเจ้าโดยซ้ำไปแต่ก็เสียเจ้าของนั่นแหละเสียเจ้าของ ถ้าเสียส่วนร่วมก็คือว่าคนบ่มีศีลบ่มีธรรมละซุมื้อนี้ เออฆ่ากันตายมาเรื่องทึ่งเถิดไปละ เออ ถ้าอยากให้โลก ถ้าอยากให้โลกกลับขึ้นมาดีคือเก่าก็ต้อง เอาคำสอนของพระพุทธเจ้านี่บรรจุเข้าไป ในโรงเรียนนั่นแหละ เออมงคลสามสิบแปดหรือคัมภีร์ติปนีนั่นน่ะ ถ้ารู้แตกฉานอยู่ในหันโอ้ยมันหอบเป็นอรหันต์เบิดปุ่น เออ นั่นเป็นวิถีการใช้ชีวิตที่ถูกต้องดีงามบ่เบียดเบียนพร้อม ในมงคลสามสิบแปดนั่นแหละ เรียนเริ่มตั้งแต่ปหนึ่งจนว่าฮอดปริญญาตรี เออ รับรองว่าแน่นอยู่ในหันแล้วกันนะถ้ามันฝังมาแต่น้อยปานนั้นแล้วมันสิไปไส มันก็สอนง่ายบอกง่ายตัว อันนี้สิเอาหยังมาสอนเดี๋ยวนี้พ่อแม่คนไปกินยาบ้าอยู่ เนาะ ลูกน้อยๆดำขวบดอกสองขวบมันหิวยามันเตะการข้อหุ่นน่ะก็ยังมีไหม เออ ก็พ่อแม่คนบ่มีธรรมะแล้วจะเอาหยังไปสอนรู้มันก็สอนกินยาบ้านำกันนั่นแหละ นั่นแหละ แต่บรรจุ หลักสูตรอันนี้ขึ้นไปฮอดปริญญาตรีนั่นน่ะบ่บ่ต้องเอาหยังมากนะเอามงคลสามสิบแปดนั่นน่ะเหลือเฟือแล้ว นะ นั่นแหละเป็นการ หนทางการใช้ชีวิตเด่น แล้วคนก็สิ เรียกว่า ใช้ชีวิตเป็นพร้อม นะ รวมอยู่หั่นแหละอธิบายบ่ได้หรอกมันมันหลายโพด <laughs> เออ มันมีแต่หัวข้อแหละจังว่าเฮาเทศน์เฮาฟังเพิ่นตั้งแต่อันภาษาบาลีอเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังกลมุตตมังแค่มันแปลว่าจังใดเนาะ เออ บัดนี้เฮาเห็นเฮาเทศน์เปรี้ยงๆปางๆแบบนี้กันว่า เป็นคือบ่ขลังเลยบ่มีภาษาบาลีเนาะ เออก็ฟังมาหลายแล้วเด้บาลีคืองานศพคนตายเอาแม่ผู้ใดแปลได้กุศลธรรมากุศลธรรมาอภยกตาธรรมาสุขายเวทนาจะสัมปยุตตธรรมาเอาแม่แปลแปลว่าจังใด คิดว่าถ้าไปสวดให้คนตายได้บุญไปสวรรค์ติ ส่วนมากไปนรก ร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์หุ่นบ่ได้ว่าตั้งแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ล่ะเพิ่มให้มันอีก เพราะว่าบ่เข้าใจความหมายว่าเพิ่นสอนหยัง เออ ความจริงอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเฮ็ดให้เกิดความดับสงบเย็นแก่หมู่เหล่ามนุษย์และสัตว์ทั้งหลายของโลกความจริงอันนี้อกุศลานั่น เออเป็นความเร่าร้อนเฮ็ดให้เกิดความกังวลเร่าร้อนเนี่ยความเห็นแก่ตัวของหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลายเฮ็ดไปสู่นรก อัพยากตาธัมมานี่ความจริงอันนี้บ่ทันสุขบ่ทันทุกข์อันใดเกิดขึ้นทุกคนสามารถเลือกหนทางเดินของตัวเองได้สุขายาเวทนายาสัมปยุตตาธัมมานั่น เลือกเอาที่สัมปยุตนั่นนะผู้ใดอยากมีหนทางโน้มเข้าไปในสู่ความสุขน้อมเข้าไปสู่ความสุขอันนี้หนทาง อกุศลานี่หนทางน้อมเข้าไปสู่ความทุกข์ก็เฮ็ดเอาที่แน่ เขาก็แปลไว้ในหนังสือเฮาไปแห้งก็ เอออย่าแปลสอนแปลอะไรวะเนาะ <laughs> ของเฮามันปลาเถื่อนเด้ครับว่า เฮาพระปลาเฮาก็แปลปลาปลาเฮานี่แหละเนาะ นั่นแหละเป็นสั้น <coughs> จังว่าภิกษุนักบวชทั้งหลายแต่ว่ามีกรรมฐานบ่มีค่าหยังดอก หรือมีอยู่บ่ เจ้าหอมบ้านจะมีอยู่บ่ จังว่าบ่มีดอกเนาะ บ่ต้องตอบดอกเขาสิสั่งเจ้าแต่บ่เฮ็ดหยังเขาก็สั่งอยู่แล้วเห็นหมู่อยู่อยู่เป็นตาสั่งหยัง เดี๋ยวเบิ่งแน่หั่น <laughs> เป็นซั่นแหละ มันก็ของมันก็เป็นจังซั่น เออ นั่นแหละความจริงเป็นสิ่งบ่ตาย เออ แล้วก็เฮาก็ต้องเว้าความจริงล่ะเว้าธรรมเป็นใหญ่ แม่นบ่อีหมี มึงว่ามึงนั่งอีห่าเนี่ยมึงขึ้นขาดรู้แหละ มึงทุกข์เรื่องใดแล้วนี่ <laughs> กูจะบอกให้ห่างวัดเท่าใดก็สร้าง มึงก็ห่างสวรรค์เท่านั้นแหละ <laughs> มึงก็ลุยในนรกนั่นแหละ เนาะ แม่นว่าล่ะ นั่นนั่นอีหลี ที่ที่เพิ่นบอกว่าศีลธรรมบ่กลับมาโลกาวินาศ เจ้าของนั่นแหละวินาศเองโดยเริ่มต้น เจ้าของเด้ เนาะร้อนรนกังวลเองเผาเจ้าของเองเผาเจ้าของบ่พอหรอกเผาผู้อื่นพร้อมมันเลยล่าม ใส่โลกอันนี้ใหญ่ซ้ำบัดนี้โลกแรกคือโลกเจ้าของโลกในกายในใจเจ้าของ โลกอุปทานเบิดนั่นแหละ เนาะ เฮ้ยเอาล่ะไปพอเมื่อ
สาธุ ปัจจัยข้างล่างเลยห้าร้อยเก้าสิบบาทครับ
จ้ะ เออเอามา